มาแล้วนะครับ ใครที่กำลังตามหานะฮะ TOYOTA Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับ หรือนะครับของเรานั่นเองนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉมล่าสุดนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดมีซันรูฟนะครับ 2.5 Hybrid Premium นะครับ ปี 2020 สีขาวมุกสวยมากนะครับ ราคาดีด้วยนะคันนี้นะครับ ราคาดีกว่าเพื่อนเลยนะครับ เข้าใหม่คันเดียวด้วยนะครับ 879,000 บาท ผมบอกราคาในนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจอยากชมรายละเอียดตัวรถนะครับ ติดตามต่อในคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์นะครับ รถเกรด A มือ 2 คุณภาพดี นึกถึงรถมือ 2 ดีๆ ก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เนี่ยมีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะฮะเพื่อนๆของเขาเนี่ยได้ขายออกกันไปหมดแล้วนี่คือเข้าใหม่ล่าสุดเลยมีคันเดียวด้วยที่เป็นตัวท็อปซันรูฟแบบนี้นะครับสำหรับตัว ACV 70 นะฮะผม TOYOTA Camry นะฮะ 2.5 Hybrid Premium Sunroof นะครับผมสีขาวมุกสวยมากปี 2020 นะครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะฮะรถผู้บริหารหน่วยงานปลดระวางนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าประวัติเช็คศูนย์ทุก 10,000 กิโลมีให้เห็นแน่นอนนะฮะกับราคาค่าตัวของเขาออกห้างป้ายแดงนะคันนี้นะ อยู่ 1,800,000 บาทนะครับพอนะฮะมาอยู่ที่เพชรยนต์แล้วเป็นมือ 2 แล้วนะฮะเหลือเพียงแค่ 800,000 นะฮะ 79,000 บาท ราคาดีสุดด้วยนะครับคันนี้นะ รีบเลยนะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ต้องไวนิดนึงนะสำหรับ ACV 70 คันนี้นะครับ มีเข้ามาคันเดียวในบริษัทเพชรยนต์ตอนนี้นะตอนนี้นะครับ ที่ยังไม่ติดจองนะฮะเลขไมล์160,000 โลนะคันนี้นะครับผม เลขไมล์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า รถคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ ถึงอาจจะเลขไมล์เยอะสักนิดนึง แต่เขามีการเช็คระยะทุก 10,000 กิโล เพราะฉะนั้นพี่ๆวางใจได้เลยนะครับแคมรี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าใช้กันโอ้โหเป็นล้านๆโลผมบอกเลยนะครับ service เข้าศูนย์ตามรอบ maintenance อะไรทุกอย่างเนี่ยผมบอกเลยทนทานแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์นะฮะไฟฟ้าผสมน้ำมันนะครับเบนซินผสมไฟฟ้านะครับคันนี้ก็แบต warranty นะครับเหลืออีก 5 ปีนะครับถ้าแบตมีปัญหาตัวนี้นะเข้าศูนย์ซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับผมเครื่องเดิมๆอะไหล่ part เดิมทุกชิ้นนะครับ ราคา 879,000 บาทนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครที่เครดิตดีนะครับอยากจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ ต่ำสุดเลย 2.49 นะครับผมผ่อน 4 ปีนะฮะ 2.49 ตลอดอายุสัญญานะครับถ้าใครที่ชื่นชอบหาอยู่นะไม่ควรพลาดคันนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะฮะ เรื่องของ ออปชั่นฟังก์ชันของเขานะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับว่าสวยแท้เดิมไหม มันดียังไงนะฮะเดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ ไม่ใช่ป้ายทะเบียนนี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดขัดสีสปาเลยนะครับ พี่ๆดูสภาพภายนอกนะฮะสวยมากนะครับ ตัวไฟนะครับเป็น Full LED นะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ปรับ สูงต่ำเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ติดครบปกติ ไฟฉุกเฉินติดครบปกติเลยนะฮะ มีเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ เรดาร์นะครับ แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ Adaptive Cruise Control เขามีให้นะครับ ครบเลย ระบบอัจฉริยะเนี่ยแน่น ๆ เลยนะครับสำหรับ TOYOTA Camry คันนี้นะครับผมไม่ได้แพ้รุ่นโฉมใหม่เลยนะฮะกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีเทานะครับ สวยๆกันชนด้านหน้าเนี่ยเป็นสีเทา แล้วก็กระจังหน้าเขาจะตกแต่งมาเป็นสีโครเมียมแบบนี้ตัว V นะครับ สวยมากนะฮะ ด้านหน้าตัวรถคมๆแบบนี้ฝากระโปรงพี่ๆดูนะ ผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาเนี่ย ดูร่องรอยสันเหลี่ยมของฝากระโปรงนะฮะยังคมสวยอยู่เลย แล้วคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะฮะเป็นสีขาวมุกนะครับ มุกเขาเนี่ยสีเขาเนี่ยจะสะท้อนแสงนะครับ เป็นมุกนะฮะมุกฟ้ามุกน้ำเงินนะครับนี่สวยๆแบบนี้รอยต่อตัวรถแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้อันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถค่อนข้างที่จะคมนะฮะ เสียงใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยางนะฮะ แม็กอลอยนะครับ สีเงินนะฮะสวยๆแบบนี้ยางขนาด 215/55 R17 หรือแม็กขอบ 17 ของเรานั่นเองนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้แม็กสีเงินนะฮะแล้วก็ระบบดิสเบรกนะครับทั้ง 4 ล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะ ระบบเรื่องของกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA นะครับมีให้ครบหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยในเรื่องของเบรกเนี่ยมั่นใจได้เลยรถคลาสนี้นะฮะ เบรกนี้ต้องเยี่ยมนะฮะมีการช่วยเบรกอัตโนมัติช่วยเบรกฉุกเฉินให้ด้วยนะฮะแล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางปี 2023 นะครับ ยางดันลอปปี 2023 ยางเอาไซด์นะสวยๆแบบนี้แล้วก็นิ่มมากด้วยนะครับซุ้มล้อโป่งล้อค่อนข้างที่จะคมสวยเลย แล้วก็โช้คอัพนะครับเดิมแท้เลยนะฮะ โช้คอัพเดิมแท้นะครับพี่ๆดู mark สีเดิมยังอยู่เลยนะครับตัวซุ้มล้อโป่งล้อค่อนข้างที่จะคมนะฮะ ผิวพรรณฝากระโปรงสวยมากนะครับคันนี้นะ มีคันเดียวในเพชรยนต์พี่ๆต้องรีบเลยใครเห็นคลิปนี้นะครับโทรมาจองกับผมได้เลยนะครับใครจองรถกับผมวันนี้นะผมแถมไปเลยนะฮะ ประกันเครื่องเกียร์นะครับ1ปีเต็มนะครับเอาไปเลยนะ 20,000 โลเอาไปเลยมูลค่า 20,000 กว่าบาทนะครับผมตัวซุ้มล้อโป่งล้อคมๆแล้วก็รอยต่อรถคมๆแบบนี้นะฮะ ล้อนะครับเรื่องของล้อนะไม่มีรอยขีดข่วนขีดถลอกขอบฟุตบาทมาแต่อย่างใดนะครับตัวด้านข้างเนี่ยโลโก้จะมีไฮบริดนะฮะกระจกเป็นเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวคันนี้จะเป็นซันรูฟนะครับหลังคาจะมีซันรูฟนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถค่อนข้างที่จะคมสวยเลยแล้วก็มือเปิดประตูนะครับเป็นสีโครเมียมกันทรงกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้นะครับกระจกหูช้างเนี่ยมี blind spot ด้วยนะครับแจ้งเตือนนะฮะเวลารถมีรถอยู่ข้างอันตรายอยู่ข้างรถนะฮะเขาก็จะแจ้งเตือนให้นะครับเวลามอเตอร์ไซค์ขับผ่านอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนี้เลยภายในหรูหรามากนะครับคันนี้เป็นภายในได้สีดำนะครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นลายไม้ white wood นะครับบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของเขาเลยที่เป็นตัวท็อปนะครับตัวไฮบริดนะเขาจะเป็นลายไม้สีขาวแบบนี้ นะครับสวยมากนะฮะ ตัวโครงสร้างนะครับเสา A นี่ไม่มีปัญหาเลยน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับฝาประตูไม่เคยเปลี่ยนมาแล้วก็บันไดเนี่ยเหยียบขึ้นนะครับแผ่นเพจตรงนี้ปั๊มแคมรี่มานะครับสวยมากนะฮะบันไดเหยียบขึ้นเนี่ยไม่มีตำหนิติเตียนใดๆนะครับ รวมถึงนะฮะตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตเสา B ไม่มีรอยขันรอยถอดนะฮะพี่ๆดูนะครับสังเกตได้เลยแล้วก็ที่สำคัญเลยผมให้ดูแผ่นเพจตรงนี้นะครับผมจะย้ำทุกคลิปเลยว่าแผ่นเพจตรงนี้ควรจะดูแล้วก็ต้องให้ตรงกับในสำเนาเล่มนะเลขเครื่องเลขเฟรมนะครับเลขตัวถังตัวนี้ต้องตรง กันในสำเนาเล่มเท่านั้นนะครับแล้วตัวขอบเพจตรงนี้นะครับจะไม่มีการทำสีการซ่อมอะไรมาแต่อย่างใดนะครับอันนี้คือแผ่นเพจเดิมนะฮะสติกเกอร์มก.มีครบนะครับผมแล้วก็ตัวหัวน็อตนะครับไม่มีขยับขันไขแต่อย่างใดนะฮะตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ นี่ตึงๆเลยนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คสวยมากนะครับ สวยมากนะฮะใครที่ชื่นชอบนะหาอยู่นะสำหรับ Camry Hybrid นะครับภายในซันรูฟแบบนี้นะฮะติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างนะ064 843 6587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์นะฮะแล้วก็ภายในนะครับด้านหลังขวาประตูเขาเนี่ยจะบุหนังบุนุ่มมาหมดเลยนะครับมาพร้อมกับนะฮะม่านหลังนะฮะม่านบังแดดนี่ที่ปรับมือนะครับม่านบังแดดนี้ยกมือนะครับ นี่พับเก็บได้นะสำหรับใครที่กลัวแดดร้อนๆนะครับแล้วก็มีไฟส่องด้านล่างด้วยนะครับ1จุดนะ แผงประตูเนี่ยเขาเป็นวัสดุแบบบุนุ่มมาหมดเลยนะครับสวยมากนะแล้วก็มีเส้นสีเงินนะครับตัดมาสวยมากนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะครับบันไดเหยียบขึ้นด้านหลังมีแผ่นเพจปั๊มให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมแท้นะครับ แอร์แบ็กให้แน่นๆเลยสำหรับคันนี้รอบคัน8ใบนะครับสวยๆคอนโซลด้านหลังนะครับ หรือว่า ฝั่งผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะฮะก็ มีเรื่องของแอร์หลังนะครับช่องชาร์จ USB 2 จุด 2 จุดนะฮะ พร้อมกับตกแต่งด้วยลายไม้สีขาวแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังให้2จุด2ตำแหน่งไฟส่องหนังสือนะครับด้านหลังมีให้นะฮะ แล้วก็ touchpad นะฮะนี่ touchpad ที่ เป็นตัวปรับนะครับเรื่องของแอร์ด้านหลังนะครับม่านด้านหลัง ปรับเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หลังเนี่ยก็ปรับพับไฟฟ้านะ นี่ปรับพับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็มีคาร์ซีทให้ด้วยนะฮะ ด้านหลังนะครับ ตัวของโครงสร้างนะครับ ผิวพรรณของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคมสวยนะครับ รถราคานี้นะฮะบอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ อาจจะมีตำหนิติเตียนบ้างตรง รอยถลอกรอยขูดนะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ ตรงไหนมีบอกมีนะ ผมจริงใจอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีรอยขูดรอยตรงนี้มาบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะฮะไม่ต้อง ซีเรียสนะครับ ระบบเบรกด้านหลังล้อเลอะทุกอย่างปกติหมดนะครับ ซุ้มล้อหรืออะไรต่างๆนะครับ ทุกอย่าง ดีหมดเลยนะฮะ พี่ๆหลายท่านนะครับ กังวลเรื่องของว่าเป็นรถมือสองโอ้โหจะไว้ใจเรื่องเครื่องเรื่องอะไรได้ไหมนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ มีการตรวจรถให้นะฮะกว่า 274 จุดทั่วคัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเกียร์ไฟฟ้าของเหลว ภายในอะไรต่างๆ เขาตรวจให้หมดแล้วนะครับ สภาพต้องพร้อมใช้งานไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้ว ไม่ต้องเอาไปลุ้นนะครับ คือพร้อมขับได้อย่างเดียวนะครับ รอยต่อตัวรถเนี่ยสวยๆแบบนี้นะครับ ผมจะพาดูในส่วนของเรื่องโครงสร้างนะครับ ว่าแท้เดิมจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ตัวไฟด้านหลังเนี่ยเป็นเส้นลาย guiding นะครับ เป็น Full LED เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอย นะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนด้านท้ายเนี่ยมีถึง 4 จุดเลยนะครับ พี่ๆดูนะ สวยมากนะครับ ท้ายสวยมากสำหรับ Camry นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ฝาท้ายดู ด้านท้ายเขานะครับจะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มาพร้อมถาดรองที่ปั๊ม Camry แบบนี้นะครับ แน่นๆเลยลำโพงเนี่ยมีให้ด้านหลังนะครับ นี่หนึ่งดอกนะแล้วก็โครงสร้างด้านหลังเนี่ยพี่ๆดู นะครับหลอดไฟยังอยู่ครบปกติเลยนะฮะโช้คอัพตัวค้ำท้ายนะครับ ด้านท้ายนะมีอยู่ครบให้เห็น นะครับ ตัวยางอะไหล่แม่แรงนะครับ อยู่ครบนะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับยางอะไหล่จะอยู่ด้านใต้อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตัวซีลอะไรต่างๆ ทุกอย่างเดิมแท้หมดเลยนะครับผ้าสักหลาดเนี่ยไม่มีขาดนะครับ ตึงๆแบบนี้เลยนะฮะตัวโครงสร้างด้านท้ายสวยงามมากนะครับไล่ฟงไล่ฝ้าด้านท้าย กระจกเดิมแท้นะครับอะไหล่พาร์ทเดิม ไฟไทยโคยโตะนะฮะไฟพาร์ทเดิมนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ท้ายกว้างมากนะครับ ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ ทุกอย่าง LED หมดนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานในราคา 879,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 14,000 บาทนะครับ พี่ๆที่มีเงินเดือน 20,000 25,000 26,000 ขึ้นไปนะครับ ออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดตัวรถด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ออปชั่นฟังก์ชันที่เขาให้มานะฮะ อ่ะ เริ่มกับการกลับนะฮะกุญแจก่อนเลยนะครับ เป็นกุญแจแบบ Smart Entry Keyless นะครับ ปุ่ม Push Start มีมาให้นะฮะแผงประตูนะครับ บุหนังบุนุ่มสีดำนะครับ คันนี้นะฮะกระจกออโต้ได้ทุกบานนะครับ นี่ปั๊มออโต้ได้ทุกบานนะฮะ แล้วก็กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้นะครับ แล้วก็ เรื่องของ Memory Seat นะฮะจดจำที่นั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับมีให้นะด้านข้างนะฮะตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็บันไดเหยียบขึ้นแคมรี่เนี่ยปั๊มมาให้สวยสดงดงามนะฮะ เรื่องของนะครับน็อตเสาบีนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนรอยขยับเลยนะฮะตัวแผ่นเพจตัวลมความดันลมยางอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบปกตินะฮะ ภายในได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าและก็หลังไปด้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะครับพาไปดูเรื่องของด้านในนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวตัดภาพเรามาอยู่กันกับภายในของเจ้า TOYOTA Camry คันนี้นะครับ คันนี้นะครับปุ่ม Push Start เขาจะอยู่ด้านซ้ายมือขวามือขออภัยด้วยนะฮะขวามือแล้วก็คันนี้นะครับประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะพี่ๆดูนี่มีให้เห็นตลอดเลยนะฮะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ นี่ นะฮะมีประวัติให้เห็นนะครับ แล้วก็ปุ่มนะฮะควบคุมอะไรต่างๆนะฮะ ไฟออโต้นะครับเปิดปิดออโต้หรือว่าการลื่นการถลายนะครับ traction control นะครับเปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันก็จะอยู่แผงควบคุมตรงนี้หมดเลยนะครับ มีที่เก็บบัตรเสียบบัตรให้นะฮะพวงมาลัยของเขานะครับเขาก็จะเป็นนะฮะพวงมาลัยแบบไฟฟ้า EPS นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ soft touch นะครับมาพร้อมด้ายสีดำแบบนี้สวยๆนะฮะมีตกแต่งด้วยลายไม้ white wood ด้วยนะครับผม ก็พวงมาลัย multifunction นะครับมี Adaptive Cruise Control นะครับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้านะฮะเรื่องของแจ้งเตือนก่อนการชนเรื่องของแจ้งเตือนการออกนอกเลนเนี่ยเขามีให้ครบหมดแล้วนะครับผม Paddle Shift เขาก็มีมาให้นะสำหรับใครที่ชอบเปลี่ยนเกียร์เองนะฮะ Paddle Shift บวกลบเขาก็มีมาให้นะครับผม ก็พวงมาลัยเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับนี่ปรับไฟฟ้านะปุ่มปรับไฟฟ้าเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เข้าออกซ้ายขวานะครับได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม push start นะครับพวงมาลัยเขาจะปรับเองอัตโนมัติอันนี้คือผมสตาร์ทรถแล้วนะฮะ เสียงเงียบมากนะครับเพราะว่าเป็นรถไฮบริดนะเงียบมากนะครับห้องเครื่องห้องผู้โดยสารอะไรเงียบมากหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ดู นี่นะครับ เครื่องยนต์เขา ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของ หน้าจอนะครับ TFT นะครับด้านหน้าตัวรถนะฮะนี่ส่องสว่างสดใสสวยงามนะครับ แล้วก็หน้าจอ TFT เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอัจฉริยะเลยนะครับ มีในเรื่องของปรับการเปิดปุ่มแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ BSM นะฮะ RCTA นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนี่ปรับได้แล้วก็ HUD นะครับ HUD ก็คือนะฮะ ภาพสะท้อนนะครับนี่ด้านหน้าเห็นไหมนะฮะเขาจะเป็นภาพสะท้อนอยู่เห็นไหมด้านบนนะครับบอกเรื่องของ เลขไมล์นะปัดเรือนไมล์นะครับเป็นภาพซ้อน HUD นะครับสวยงามมากนะฮะแล้วก็มีม่านหลังนะครับปรับเปลี่ยนได้ปรับเปิดได้นะครับ ตั้งค่าตัวรถดูเรื่องของลมยางนะครับดูเรื่องของ แนะนำโหมดขับขี่ Eco Mode นะครับทิศทางในการขับขี่นะครับเครื่องเสียงบลูทูธหน้าจอนะครับ เนี่ยความดันลมยางนะครับดูได้หมดเลย นะครับอัจฉริยะมากนะเลขไมล์ 160,000 โลนะครับผมว่าเลขไมล์เนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับเพราะว่าเขาเข้าศูนย์ซ่อมศูนย์มาหมดแล้วเรียบร้อยนะครับรถนะครับจะ maintenance นะครับเข้าศูนย์เนี่ย ครั้งใหญ่ ตอนที่ 100,000 กิโลนะครับเขาจะซ่อมศูนย์เปลี่ยนถ่ายเฟืองท้ายเปลี่ยนถ่ายของอุปกรณ์ใหญ่ๆไปหมดแล้วนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยวัสดุนุ่มมากนะครับเป็นหนังนะนุ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของเขาเลยคือลำโพงนะครับเขาให้มาเป็น JBL หมดเลยสำหรับตัวท็อปสุดนะนี่ ลำโพงเครื่องเสียง JBL นะครับทั้งหมด 8 ดอกนะครับโอ้โหเสียงดีมากคันนี้บอกได้เลยว่ากระหึ่มแน่นอนนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าออปชั่น ฟังก์ชันเขาจัดเต็มนะฮะ เรื่องของหน้าจอกลางนะครับ เรามาดูหน้าจอกลางกันนะครับหน้าจอกลางเนี่ยก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ มี Navigator ให้นะฮะนี่มี Navigator ให้นะครับค้นหาที่อยู่หรือว่าระบบนำทางอะไรต่างๆนะครับเขามีให้ครบหมดเลยเครื่องเสียงนะครับเขาก็จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ USB AUX นะฮะ นี่ AM FM เล่นได้นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อหน้าจอกลางนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจอยู่นะฮะรีบเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ากล้องถอยให้ดูนะ กล้องถอยเขาก็นะครับ เซ็นเซอร์บอกระยะเนี่ย นะครับมีแล้วก็ดังด้วยนะฮะแล้วก็เส้นบอกระยะของเขานะครับหมุนตามพวงมาลัยนะฮะทำให้นะครับช่วยเหลือในการขับขี่ถอยเข้าซองได้ง่ายขึ้นนะครับพี่ผู้หญิงก็สามารถขับได้นะครับเจ้า TOYOTA Camry เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็สะดวกมากเซ็นเซอร์ถอยแล้วมุมกล้องปรับได้นะครับปรับได้หมดเลยเส้นของการบอกนะครับนี่เส้นก็ปรับได้เช่นเดียวกัน3ระดับเลยนะครับเครื่องเสียงก็จะเป็น JBL ปั๊มอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ เวลานะฮะ ถอยเนี่ยเราก็กระจกเขาก็จะลดลงกระจกข้างซ้ายขวานะครับเขาจะลดลงอัตโนมัตินะครับเวลาถอยนะก็จะได้ถอยให้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะคันนี้ก็สวยงามนะแอร์นะครับผมเป็น Duo Channel นะครับ นะฮะผมไม่แน่ใจว่าเรียก Duo Channel หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันปรับได้ถึง3โซนนะครับ ซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับแอร์ด้านหลังนะฮะ3โซนนี้นะครับ แอร์เป็น Duo Channel แยกปรับได้นะครับ เป็นโหมด auto ก็ได้แล้วก็มันจะมีนะครับสัญลักษณ์คำว่า Nano E ขึ้นตรงนี้นะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือนะฮะรถคันนี้นะครับสามารถกรองฝุ่นละอองได้ถึง PM 2.5 เลยนะครับ ก็กรองฝุ่นได้ดีทีเดียวทำให้บรรยากาศนะครับภายในรถเนี่ยสดชื่นแล้วก็ไม่มีนะฮะเรื่องของฝุ่นไอเสียที่เข้ามาในตัวรถเลยนะครับกรองฝุ่นได้ดีมากนะฮะ คันนี้นะครับคอนโซลนะฮะตกแต่งเป็นลายไม้นะครับพร้อมมีไฟ ambient light นะครับสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีนะครับ outlet charge นะฮะนี่มี outlet charge ให้นะครับ outlet charge ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ USB AUX นะครับ นี่สวยๆ wireless charge ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ นี่วางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้เลยมีเก๊ะเก็บของให้นะครับเก็บโทรศัพท์วางโทรศัพท์ด้านในได้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะฮะเกียร์นะครับหุ้มหนังมานะครับสวยๆมากนะฮะแล้วก็ คอนโซลตรงกลางเนี่ยหรูมากนะครับเป็นลายไม้สีขาว white wood มีที่วางแก้วให้กุญแจสำรองมี2ดอกนะครับกุญแจมี2ดอกนะกุญแจรีโมทเขามี2ดอกนี่แบบนี้เลยนะครับ โหมดการขับขี่นะฮะเขามี EV Mode Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับแล้วก็ EV Mode นะฮะโหมดการขับขี่จะเปลี่ยนได้นะฮะก็ Sport ก็อัตราการเร่งนะครับหรือว่าอัตราแรง torque เนี่ยดีนะฮะ Normal Mode ก็กลางๆนะครับไม่ได้เร็วไม่ได้แรงมากนะฮะ Eco Mode ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ EV Mode ก็ใช้เป็นไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับไม่ต้องใช้เรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับใช้แบตไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วก็เบรกโฮนะครับ เบรกไฟฟ้านะครับเบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าและที่สำคัญเลยตัวท็อปสุดนะฮะเบาะเนี่ยคือเบาะเย็นนะฮะ เบาะเย็นเนี่ยคืออะไรยังไงนะครับเบาะเย็นคือนะฮะมีความเย็นออกมาจากเบาะเลยนะครับปรับพับเย็นได้แบบนี้นะครับนี่ปรับความเย็นได้3ระดับเลยนะครับตัวภายในเบาะเขาก็จะเย็นนะครับให้รู้ความรู้สึกว่าโอ้โหด้านหน้าเนี่ยนั่งไปแล้วเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะเย็นไวมากนะครับหลังเย็นเจี๊ยบเลยนะครับปรับได้3ทิศทางนะฮะแล้วก็ที่เก็บของนะครับมีให้นะครับคอนโซลที่วางแก้วที่วางศอกที่วางแขนที่วางศอกนะฮะใช้งานได้จริงนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เอกสารคู่มือทุกอย่างอยู่ครบนะครับเบาะหนังสภาพตึงๆแบบนี้แล้วก็เรื่องของ touchpad นะครับ นี่ touchpad ด้านหลังนะฮะเขาก็จะมีไฟ LED แบบนี้นะครับแอร์ก็ปรับได้นะครับอุณหภูมิด้านหลังนะครับแอร์นี่ปรับได้แล้วก็เรื่องของม่านด้านหลังนะครับ ปรับได้ที่ touchpad เช่นเดียวกันม่านด้านหลังอัตโนมัตินะครับปิดเปิดอัตโนมัติ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับเบาะด้านหลังปรับได้นะฮะนี่ นะครับ ปรับได้เลยนะฮะ นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับปรับพับไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ touchpad มีเฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับในส่วนของจอ เรื่องของ กระจกมองด้านหลังตัวรถนะฮะเขาก็จะเป็นนะฮะกระจกตัดแสงแบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะฮะเซ็นเซอร์กล้องนะครับเขาก็จะอยู่ด้านนี้นะฮะเซ็นเซอร์กล้องของการแจ้งเตือนการออกนอกเลนหรือว่าอะไรต่างๆครับจะเป็นตัวกล้องหน้ารถนะครับกล้องบันทึกหน้าจอนะครับเดิมแท้มีมาให้นะคันนี้นะกล้องเดิมแท้บันทึกหน้าจอจาก Toyota นะครับคันนี้นะฮะเขาติดมาให้เพิ่มนะฮะคันนี้นะ แล้วก็ด้านบนแผงควบคุมเขาจะเป็นแผงซันรูฟนะครับ ซันรูฟเป็นซันรูฟไฟฟ้านะครับ นี่ซันรูฟไฟฟ้านะครับ ตัวเปิดกระจกหรือว่าปิดกระจกเนี่ยได้นะฮะ นี่แล้วก็ตัวที่บังแดดตรงนี้ ก็ดึงสไลด์เอานะครับผมเป็น manual นะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ไฟอ่านหนังสือนะครับเขาจะเป็นไฟ LED ดวงเล็กๆนะครับแต่ว่าสว่างนะสว่างมากนะครับ แล้วก็เรื่องของที่บังแดดนะฮะ นี่นะครับเปิดนะฮะเขาก็จะเลื่อนอัตโนมัติเลยไฟเขาจะติดอัตโนมัตินะครับเรื่องของตัว พลาสติกนะฮะ ซีลพลาสติกนะฮะเขายังไม่แกะออกเลยนะครับยังไม่ได้มีการแกะออกเลยใหม่มากนะครับ ก็แอร์แบ็กรอบคันความปลอดภัยให้ครบแล้วนะครับสำหรับ Camry นะฮะ 2.5 Hybrid Premium นะครับ Sunroof คันนี้นะฮะ ครบคันนะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้งานแล้วราคาจับต้องได้ง่ายนะฮะราคา 879,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 พี่ๆคิดดูนะครับจะไปเอามาจากไหนนะฮะเดี๋ยวผม พาไปดูนะครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะครับว่าโครงสร้างตัวรถด้านหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องของตัวรถนะฮะ จะสวยแค่ไหนแล้วก็ห้องเครื่องจะเดิมแท้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมรับชมกันเลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมพามาชมกันกับด้านหน้าตัวรถนะฮะผม ฝานะครับฝาด้านหน้านะฮะฝาโปร่งนะครับสามารถเปิดมือเดียวได้เลยนะพี่ๆนะครับเพราะว่าเขามีโช้คอัพนะครับนี่โช้คอัพที่ฝากระโปรงนะครับ โช้คอัพเนี่ยทำงานปกติเลยนะฮะนี่พี่ๆดูนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็ใช้ง่ายเปิดมือเดียวได้เลยนะครับห้องเครื่องของเจ้า Camry นี้นะครับผมก็สดใสปกติเลยอันนี้คือสภาพแรกเข้านะพี่ๆนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะฮะแต่ว่าห้องเครื่องเนี่ยดีมากสภาพดีมากนะครับ คันนี้นะครับห้องเครื่องเนี่ย ใสกิ๊บนะครับไม่มีรอยน้ำมันหยดรั่วหยดซึมนะฮะ4สูบนะครับ 2,400 นะฮะ87 ซีซี 211 แรงม้านะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแรงสุดๆเลยเครื่องยนต์ 2.5 นะฮะ ดูในส่วนของฝาเครื่องยนต์นะครับพี่ๆสังเกตนะไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มนะครับ ฝาเครื่องยนต์เนี่ยใสกริบเลยแล้วห้องเครื่องเงียบๆแบบนี้แบตเตอรี่นะครับมีสติ๊กเกอร์ชัดเจนนะฮะ ภายในนะครับสวยๆแบบนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับไม่มีเรื่องของน้ำท่วมอะไรมาแน่นอนนะครับพี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์อะไรต่างๆทุกอย่างสายไฟนะครับไม่มีการหนูกงหนูกัดใดๆทั้งสิ้นผมเช็ครถให้274จุดทั่วคันพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับ แล้วก็นะฮะตัวเบ้าโช้คนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คตัวน็อตนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับโครงสร้างดีมากนะครับสภาพเดิมสวยคานซ้ายขวาสวยงามนะครับปกติเลยไฟเดิมแท้โคยโตะนะฮะนี่พี่ๆดูเบ้าโช้คนะครับสองข้างเลยสวยใสมากนะฮะ ตัวนะฮะโช้คอัพไม่มีรั่วซึมนะครับพี่ๆดูนะฮะ ฝาโปร่งนะครับเดิมแท้นะฮะไม่มีรอยขันนะฮะนี่สวยๆแบบนี้นะครับน็อตฝาโปร่งเดิมแท้ซีลยางด้านข้างฝากระโปรงนะฮะนิ่มๆ แล้วก็แผ่นกันความร้อนตึงๆแบบนี้นะครับรูระบายอากาศกลมสวยทุกจุดนะฮะ นี่เลยนะฮะสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับโอ้โหติดมาให้ครบเลยนะฮะสติ๊กเกอร์คำเตือนเนี่ยเดิมแท้จากศูนย์หมดเลยนะพวกนี้นะฮะคำเตือนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คันนี้มีสติ๊กเกอร์แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับตัวฝากระโปรงตัวสีอะไรต่างๆนะครับพี่ๆเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะสวยมากนะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะครับอยากจะ ออกรถกับผมก็ได้เช่นเดียวกันมีบริการนะครับรถสไลด์ส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมพี่ๆไม่ต้องห่วงนะฮะเราส่งให้ทั่วประเทศไทยแล้วก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับก็ปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใครชอบใครสนใจนะฮะติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะ0648436587นะครับสำหรับตัวไฮบริด Camry นะครับคันนี้ ACV 70 นะครับผมมีคันเดียวในเพชรยนต์นะเพราะฉะนั้นพี่ๆต้องรีบเลยนะครับก่อนที่จะหลุดจองไปอีกนะฮะ ลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับผมเมื่อไหร่จะเข้ามาเมื่อไหร่จะมีให้ชมอีกวันนี้มีมาแล้วนะครับต้องไวกันนิดนึงนะครับจองกับผมมีสิทธิพิเศษมากมายรายละเอียดเดี๋ยวทักมาคุยกันนะครับวันนี้ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว <coughs> ขออภัยด้วยพบกันใหม่ นะครับคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ